ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี no. er ่น้องขอบคุณเสน่ค่ามาแกล้งเราใหม่ใส่ผักคะเดิมเหมือนเดิมเสแสรบน้ำกันโหลดมาเนี่ยเฮ็ดเท่ากับใส่ลงเลยโหลดเด้อ และะ้วกล่านำยาน้างยาน้างนี่แก่ยาน้างตัวเองเดื่อเขียวๆเผาลงบนเลยเนาะนี่ตั้มขอเบือ่อไซบะเนี่ยตั้มขอเบือ่อ เราเ็ดแก้มาใหม่ก็ถอดไข่เล็กน่อยเนาะอ้าวละเอียดยิบ ขาเบือ่อลงเลยเนาะใจนั่ง,นนนงทาแม่ลูกนี่ขาเบือ่อลงไปนคน,นเลยใส่หมาเพชรล้อหออว่าลูกโดดน่นทางไฟเนอมนมน

ขอดแล้วใส่แป้งนัว <c oughs> เครื่องปุ้งกับบริมียังหลายเนาะพี่อนะ้อกเนาะมีจตงแต่ป,ป,แปลาแดกแป้งนัวเกลือท่านแหละใส่น้ำตาลลงน้อยหนึ่ง <c oughs> อาจจะใส่ข้าวหน่อยนึงนะ้ำกรนะไรเนาะผักคาก็อ่อนอ่อนพี่ดองเลยนี่ผักคาหอมขนาดเนีย ขาไม่ไหมเดี๋ยนี่ขาลงเป็นอันเสร็จสินเนาะไปเด้อกินแกง,งหน่อไม้ลำการเด้อแสบๆเลยนี่เียบ้อยเนาะกินท้วนทวน พีดเลาะนะมั้งโดยโดยโลูกโดยขี้เท้าโดอลูกเด้อดโดยโดยลูกโดยจักน้อยข้าวนึงลกูกนี่สำเร็จเหยาะ้อยแกงมาใหม่ครับพ่งเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไน้เด้อขอบคุณว่าแชร์แนวบายบายขอบกันใหม่คลิปหน้า